ตอนนี้ 6:30มันซื้อของกี่โมงนะ
10 โมง
ฮะ เฮ้ สวัสดี ผม CreativeKim วันนี้เราจะไปซื้อสินค้า BNK48 ที่ไบเทคบางนากันครับ เติมแก๊สอีก หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมภาพมันอยู่ในรถและจู่ๆผมลงรถมาอย่างนี้นะฮะแท็กซี่เนี่ยเขาจะไปส่งรถนี่มันเวลาตี 2ตี 3ก่อนแล้วมันไปส่งรถกี่โมงกันวะเนี่ยผมก็เลยบอกเขาไปว่าสามารถติดรถพี่ไปลงตรงไหนได้บ้างเขาก็บอกว่างั้นเดี๋ยวไปลงตรงที่ที่มีแท็กซี่แล้วกันพี่จอดตรงที่มันสว่างสว่างให้ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเขาก็เก็บตังค์กูอยู่ดีครับแต่เราก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองอะไรฮะอย่างน้อยเขาก็ช่วยเหลือเราเฮ้ยรถมาแล้ว ไม่ทันหมดแต่เล่าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ทันมันก็ไม่ได้แปลกใจอะไรเลย ฝนตกอีก เปิดเลยครับ โอเคครับ เอาละฮะตอนนี้สุขุมวิทแล้วนะครับมานัดเจอกับตากล้องก่อนนะครับเพื่อที่จะเดินทางไปที่ไบเทคพร้อมกันนะครับผม โอ้โห นี่คือช่วงเช้าช่วงประมาณตี 2ตี 3นะครับช่วงที่ของลงเต็มนะฮะปกติเราไม่ค่อยได้เห็นกล่องเยอะๆประมาณนี้ครับ เอาอันนี้แล้วกัน น่ากิน อิตาดากิมัส อร่อย ตัวซอสมันเข้าไปถึงตัวเนื้อพอดีชาชูก็ตุ๋นได้ดีมากก็ถือว่าเป็นข้าวกล่องที่อร่อยใช้ได้เลยนะ โอเคฮะตอนนี้ก็รอตากล้องผมนะฮะมานะครับหลายคนอาจจะคิดว่าทำไมซื้อของ BNK48 เนี่ยมันต้องมากันแต่เช้าเลยเหรอฮะคือพอดีว่ามันมีสินค้า Limited Edition สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่ามันนั่งต่อคิวกันหลายคนก็มาต่อกันตั้งแต่แบบตี 3บางคนหนักสุดก็ต่อตั้งแต่เมื่อวานถามว่าทำไมผมถึงมาต่อคิวอย่างนี้นะครับผมจะเอาไปขายเหรอคำตอบคือใช่ครับ <laughs> เราเล่นอยากซื้อเก็บไว้ถ้าเกิดว่าผมไปซื้อต่อจากพ่อค้าแม่ค้าอย่างเงี้ยราคาจะสูงกว่าราคาที่บริษัทขายมากผมก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวผมมาต่อคิวดีกว่าแต่ว่าก่อนอื่นเมื่อไหร่จะมาวะเนี่ย และแล้วเขาก็มาครับดูจากเงามือถือนะครับนั่นนะครับเขามาแล้วครับเขามาแล้วครับคนที่เรารอมานานมากนะครับมาแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยไปไหนเฮ้ยไม่เพิ่งมา
เพิ่งตื่นเหมือนกัน
โอเคไปกันเลยดีกว่า
เอ้าแล้วไม่มีซื้อของกงของกินอะไรไปเลยเหรอ
ซื้อทำไมพี่ช้าเองอะเนี่ยเดี๋ยวไปไม่ทันคิวอีก
แจกคิวกี่โมง
แจกคิวตอน 7 โมง
7 โมงแล้วหลอกว่าบอกแจกคิวตี 5
แต่ว่าตอนนี้มันมีคนไปต่อคิวแล้วไงไปลูก
ไปครับไป
ไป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 เก็บของก่อนเก็บของก่อน
อะไรฝากไว้ฝากไว้
ฝากไว้เลยครับไปกินด้วย
ปลุกมาซะเช้าเลยคนยังไม่ได้นอน ต้องมาดูคนนอนเพื่อเป็นการเจ็บช้ำน้ำใจอีกเหรอวะยังไม่อยู่ดิ
คนเยอะชิบหายมันไม่ใช่แบบแค่มารอคิวเดียวนะนั่งกันพุบพรับเลยไปหาแล้วต้องไปเอาคิวอีกแล้วเอาตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยเราเจอคนรู้จักเอาเติร์ดแอดมินประจำห้องผมในไลฟ์นะครับ
ตอนนี้คิวอยู่ประมาณ 700 ถึง 800
จะทันวะต้องไปลงตรงไหนกันอ่ะ
เอ้าพี่ทีม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รีบมาพี่
อย่าเรียกว่ารีบมาเรียกว่าช้าดีกว่า
นี่คือคนที่ทำให้ผมติด BNK48
ขนาดนั้นเลยเหรอมา
ไม่น่าเลยความกูเสียตังค์
อันนี้ไม่ใช่บัตรคิวเนี่ยมันเขียนอยู่บัตรรถโอ้ย600แล้วเหรอ681นะ
ตั้น เอาจริงๆนะเมื่อวานคิวเยอะไม่ต้องมาคิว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 ไม่เล่นนะ
นี่กูกำลังจะเล่นเลยแบบ สวัสดีครับ
เฮ้ยธรรมดาไม่ได้
โอ้
เหมือนมาตั้งแถวรับสสสจอะไรเงี้ย
สวัสดีครับผม คราวหน้าผมจะทำให้สัตว์ทุกตัวนั้น
เฮ้ย
เดี๋ยว
อยู่ในความสงบสุขอันนี้ก็คือเดี๋ยวรอคิวกันอีกทีใช่ป่ะ
พี่แจกเป็นไม่เอา
เอพีฟูเดย์
ลืมไหมวันนี้1 เมษายน
ไม่ได้ฉีกนี้ต้อง ฉีกแล้วตี 5เขาเริ่มเรียก
โอเคเจอกันครับสวัสดีครับมากันทำบ้าอะไรเยอะแยะวะเนี่ย
ความฝันต้องเกิดหยาดเหงื่อจึงได้มา ใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไปดอกไม้จึงบานคำว่าพยายามไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจ
เฮ้ยตื่น
อะไรฮะ
คิว1 ถึง 5ครับเตรียมตัวนะครับ
โอ้เรียกคิวแล้วฮะอีกกี่โมงฮะ 4:53 คิว1 ถึง 50ครับ ไปเขาจัดแถวแล้วหลบกันก่อนหลบกันก่อนพี่ ตอนนี้เริ่มจัดกันตรงนู้นแล้วนะครับต้องบอกจริงๆว่าหลายคนอาจจะมีภาพคิวไม่เป็นระบบระเบียบหรือเปล่าอันนี้คือโอตะด้วยกันนะครับเขาจะจัดระเบียบกันเองนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นภาพที่ดีมากนะควรเกิดขึ้นในคนที่เป็นแฟนคลับไม่ว่าแฟนคลับกลุ่มไหนก็ตามนะหลายคนอาจจะมองข้ามครับแต่ผมเชื่อว่าตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการอยู่สังคมร่วมกันนะครับแต่กว่าจะถึงคิวกูเนี่ย
ขำแห้งแล้วเนี่ย
กี่โมงวะกว่าจะถึงคิวกูเนี่ย
โอ้เธอ เอ๋ย เคยรู้หรือไม่
Dame tu cosita, dame tu cosita, ay, dame tu cosita, dame tu cosita, ay, dame tu cosita, ay, toma.
สวัสดีครับผมสรยัตนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ไบเทคบางนานะครับนี่คือภาพบรรยากาศเบื้องหลังของเหล่าโอตะที่จะมาซื้อพวงกุญแจ BNK48 กันนะครับภาพบรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยผู้คนมากมายนะครับผมหลายคนนะครับคาดหวังว่าจะได้พวงกุญแจเฌอปรางน้องปันน้องออนหรือใครก็ตามนะครับผมก็มีความคาดหวังเหมือนกันครับว่าผมจะได้เงินมหาศาล ล้อเล่นจะบ้าเหรอตอนนี้กำลังเรียกคิวอยู่นะครับผมเราก็ยังต้องลุ้นกันต่อไปว่าเมื่อไหร่จะได้คิวนะครับเพราะตอนนี้ก็เวลา ตี 5แล้วนะครับอีก2ชั่วโมงนะครับทีมงานก็จะมาแจกคิวที่เป็นคิวบัตรอย่างเป็นทางการนะครับและนี่ก็คือการรายงานทั้งหมดณเวลานี้พี่สอนนอนอุ๋งอุ๋งถ่ายภาพสรยัตรายงานแท่งไฟ BNK48 400 บาทขายในงาน
君の目の前に川が流れる広く大きな河原
คิม
ครับ
ทำอะไรอะ
เล่นแฟนพันธุ์แท้อยู่
เตรียมจะไปแข่งใช่ไหมครับ
CEO เอ้ยไม่ใช่จะกดเคคือสมองมันเบลอ
อ๋อซ้อมผิดใช่ป่ะ
ใช่เขาเรียกว่ามาผิดตรงนี้ดีกว่าไปผิด
ตรงนู้น
ไม่เอาดีกว่าไม่เอานี้รู้เลยมีอยู่คนเดียว
คำถามอะไรครับ
เห็นไหมทุกคนปรบมือให้กับการตอบคำถามผมนี่เห็นป่ะแป๊บเดียวไว สบายมนัญญาเกาะจูน้องนิ้งน้องนิ้งเจนนี่เกิดปีอะไร43นี่อันดับหนึ่งครับอาจจะตอบไม่ถูกครบทุกข้อแต่ว่าได้อันดับหนึ่งครับมันไม่ได้อยู่ในนี้
มันอยู่ในไหน
หัวนม
เดี๋ยวหัวใจ
ฉันตัดสินใจยืนอยู่ตรงนี้ตกหลุมรักกับเวทีท่ามกลางเสียงเชียร์
นะฮะตอนนี้ 6:30 ท้องฟ้าสว่างแล้วใกล้เวลาแล้วอีกนิดเดียวจะได้ซื้อของแล้วมันซื้อของกี่โมงนะ
10 โมง
ฮะ10 โมงเหรอคือรับบัตรคิว7 โมงพอได้บัตรคิวเสร็จก็รออีกที10 โมง
รออีกที10 โมง
ฉันยังต้องรออีกนานไหม
ไอ้พวกที่กระเป๋าบาง
ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงแล้วนะครับซึ่งเป็นเวลาที่เขาจะแจกบัตรแล้วนะครับเรากำลังจะเข้าไปรอข้างในแล้วโอ้ยตื่นเต้นไปเข้าไปข้างในกัน
ถ้าหัวใจบอกมาแล้วจะห้ามมันไว้ทำไม ขอแค่พูดออกไปให้ตัวเธอนั้นได้รับรู้
ตอนนี้เป็นเวลา 8:00 0 นาที 0 วินาทีพัมพามพัมพัมพัมพามพัมพัมพามพัมพัมพาม
81はい81はいありがとうございます。
นี่คนญี่ปุ่นป่ะครับ
はいそうです。
日本人เนาะ元気ですか
元気です。
頑張れよ
ありがとうございます。
โอเคได้มาแล้วบัตรคิวนะครับหมายเลข681แต่ตอนนี้ เป็นไรครับ
ขากูชา
อ๋อเราโทษ
อุปสรรคมากมายที่ผ่านเข้ามา แม้จะเหนื่อยฉัน จะปั่นมุ่งไปด้วยใจที่ไม่ยอมแพ้
เฮ้ยนายเรามีของอยากจะมาดีลกับนายเราอยากได้เนี่ยนายคิดเราเท่าไหร่
180
180โอ้นายทำไมนายคิดแพงเลยคิดเท่ากันที่เขาขายเลยอ่ะเขาขายอยู่180นายขาย180เหมือนกันเนี่ยนาย
ใช่ใช่ใช่เหมือนกัน
โหนายไม่เอากำไรเลยทำไมนายเป็นคนอย่างเงี้ย
ถูกสุดแล้ว
โหนายแพงนะอย่างงี้ดีกว่า200ถ้วน
เอ้ยมันแพงนะ
แพงอะไรถูกกว่าตั้งเยอะจริงๆมันต้อง200ถ้วนมันถึงจะบูดีเออว่ะ200ถ้วนเรียบร้อย
เออโคตรถูกโอเคผมให้พี่ราคานี้
ดิวไหม
ดิว
ดิวโอเคดิว ตื่นมาตั้งแต่ตี 2:30เดินทางมาถึงนี่จะได้ซื้อแล้วตื่นเลย นี่ก็ตบซะจริงจังเลยขอตั้งหนึ่งมุกพี่หมายถึงใครอ่ะวรัตยาเหรอ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวเว้ย
งงเลยงงเลยบางคนบอกว่าขอให้ได้เฌอปรางนะบางคนบอกขอให้ได้เกลือนะตกลงแล้วมันอวยพรกูหรือมันยังไงกันแน่
อดทนรอคอยเป็นชันชลามันเรื่อยไป มีวันดีๆให้เริ่มใหม่ขบวนจะไปเดี๋ยวคงมา ช้าหรือเร็วให้เธอจงรอและรู้ว่ายังมีอีกโลกที่กว้างกว่าเพียงเธอศรัทธาพร้อมจะไป
ครับมาแล้วได้มาแล้วครับ เดี๋ยวไปเปิดกันเลยดีกว่า เอา โอ้ โคตรมันเลยเปิดพร้อมกัน1 2 3มันต้องไม่จบแค่นี้ แป๊บนะปั่นเกลือกันโดนเยอะโดนเยอะ1 2 3โอ้ น้ำใส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย4 ใบที่ลุ้นกัน
อันนี้ใคร
โอ้น้องกอน1 2 3
เฮ้ยครับ
สุดยอดพี่เป็นคนแรกที่ได้2อันติดเลยนะขอบขึ้นแล้วขอบขึ้นแล้วขอบขึ้นแล้ว เอาไปเป็น อันสุดท้าย
มาครับอันสุดท้ายสีมาแล้วเลขมันต้องรันแล้ว
1 2 3ได้ออนตามที่ขอด้วย
อย่าให้เมียกูเห็นนะเว้ยขนลุกเลยขนลุก
สมแล้วนี่แหละพี่สอนออนอุ๋งอุ๋ง
ทั้งหมดนี้ของคิม
อ๋อ
แต่ออนของกูมางานนี้เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่อย่างที่คิดนะเอาผมมาเจอสังคมใหม่เฮ้ยวันนี้สนุกสนุกมากยังไม่ได้นอนเลยสังคมนี้เป็นสังคมที่ดี เราได้ในสิ่งที่เราชอบแล้ว
หมายถึงออนนั่นเหรอครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไอ BNK48
ความฝันเริ่มจากหยาดเหงื่อและน้ำตา เหมือนยิ้มจากดอกไม้ที่งดงามยามที่ฝนซาผลิบานไม่โรยราเพราะมีวันนี้ด้วยความพยายาม